เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม KINGNONKD อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Boku No Roblox กันอีกแล้วนะครับทุกคนนี่ครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับผมทั้งอาสรุปนะครับผมว่า One for All เนี่ยของ All Might กับไอเดกูเนี่ยอันไหนโหดกว่ากันนะครับแล้วก็จะทำคลิปครับผมเกี่ยวกับการแล้วก็รวมกับการอากิจกรรมนะครับผม หมื่นห้าพัน sub ด้วยนะครับที่เราจะแจกนะผม Robux นะทั้งหมด สองพัน Robux นะครับผมก็คลิปนี้ทั้งแจกทั้งมาสรุปด้วยนะครับก็มี สองคลิปในคลิปเดียวกันนะครับประมาณนั้นนะโอเคก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมผมขอประมาณแปดร้อย Robux ละกันดูดูแปดร้อยไลค์ละกันนะครับผมก็ใครที่กดตามผมอย่าลืมแจ้งกดติดตามและฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะครับถ้าใครกดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยผมไปไปกันเลย โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนนะครับก็ผมนะครับผม KINGNONKD นะครับผมกูจะบอกทำไมวะเนี่ยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับน้องลี่นะครับแล้วก็เพื่อนผมเองว่าเซฟนะเออก็ฝากติดตามช่องเขาด้วยนะครับผมจะเอาทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ละกันนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำการสอนรับเดกุ
ครับ
One for All ก่อนนะครับว่ามันรับตรงไหนนะครับทุกคนก็เข้ามาตรงโรงเรียนนะโรงเรียนฮีโร่นะครับทุกคนก็จะเดินมาแล้วจะเจอไอ้เจ้าเดกุเนี่ยยืนอยู่นะดูดิดูมันยืนเก๊กดิ
ใช่ครับ
คือแบบเก๊กเกินนะบางทีอ่ะเออนะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับโอเคผมจะบอกก่อนว่าการจะรับ One for All ของเดกุเนี่ยคือต้องมีอะไรกันบ้างนะครับก็หนึ่งเลยอาไลอัตลักษณ์นะครับก็คือไม่มีอัตลักษณ์นั่นเองนะครับแล้วก็เลเวลเนี่ยต้อง หนึ่งพันห้าร้อย เลเวลนะครับแล้วก็ต้องมีค่า fame อยู่ที่ ห้าหมื่น นั่นเองนะครับผมแล้วก็เราก็รับไปเลยนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ถึงนะแต่ว่าผมเนี่ยต้องรีบไปฟาร์มก่อนนะครับผมอยากได้เดกุมากนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะนั่นเองนะผมว่าอันไหนเดียวกันมาเดี๋ยวเรามาฟังน้องลี่ดีกว่าอันไหนดีกัน
ครับก็เอ่อเจ้า One for All ของเอาไม้เนี่ยคือเอาจริงๆคือมันแรงกว่านะแต่มันช้ากว่าส่วน One for All ของเดกูเนี่ยคือมันจะเร็วกว่าครับแล้วคือ
อ่า โอเค
One for All ของเดกูเนี่ยมันมันเสริมด้วยอันนี้ได้ไงคือคือเราสามารถซื้อมันมาได้ Iron Soul ก็คือรองเท้านะครับอ่าราคาเจ็ดหมื่นห้าคือมันจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อคือแบบมันดีกว่าใช่ไหม
ประเด็นคือ ใช่ประเด็นคือเดกูเนี่ยคือถ้าเกิดเราเปิด full calling แล้วเนี่ยคือมัน spam skill ได้รัวๆครับเนี่ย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 
ถูกถูกนี่เนี่ยดูโหดูดิโคตรแรงนะโคตรแรงนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองใส่น้องลี่ดูนี่นะครับก็ไม่ค่อยปิวไกลนะทุกคนดูดีๆไม่ค่อยปิวไกลนะครับแทบจะไม่ปิวเลยนะครับแต่ว่าดูดูดูโคตรแรงอ่ะเออนี่ครับทุกคนก็ดูเอาละกันนะครับว่าอันไหนแรงกว่ากันแล้วดิคือผมแบบตีลี่แบบเกือบไม่ไปอ่ะดูดิยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับสรุปง่ายๆเลยคืออาเดกุเนี่ยคือมันจะแบบว่าคล้ายๆแบบว่าตีเร็วกว่าใช่ไหมแล้วก็ไอ
โอ้ยมัน อืม อ่ะ ใช่ครับแต่
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอสายฟ้าเนี่ยเรียกว่าอะไรนะสายฟ้าเนี่ย
พัสอัลต้าครับพัสอัลต้า
อ่าก็คือ อ่าไอเดกูเนี่ยไม่อ่าไม่มีวันหมดหรือเปล่าใช่ปะ
ใช่ครับคือมันไม่มีวันหมดแต่มันจะ
ไม่มีวันหมดนะใช่
stamina ไปเรื่อย
อ๋อมันจะกิน stamina ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าของออไมเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือเป็น One for ธรรมดานั่นเองนะครับก็จะอ่าหายนั่นเองนะครับคือแบบใช้ได้แป๊บเดียวแล้วก็หายอะไรประมาณนั้นนะครับสรุปง่ายๆคือว่าผมแนะนำว่าใช้ของเดกุดีกว่านะครับของ One for All นะเพราะว่า One for All เนี่ยมันช้าด้วยนะครับแล้วก็พลังเนี่ยหมดเร็วด้วยเอาง่ายคือมันเหมือนกับว่าสืบทอดให้เดกุเนาะมันก็นั่นแหละพลังก็ต่ำ
ๆอ่า แต่แต่แต่ว่ามันมีความแตกต่างระหว่าง Plus Ultra กับ
อ่า
Full Calling อ่ะคือ Full Calling อ่ะคือมันจะวิ่งช้าลงครับสังเกตว่า Plus Ultra มันจะวิ่งเร็วกว่านะพี่ก็ลอง
อ๋อของพี่เร็วกว่าเหรอ
ใช่ครับแล้ว
อ๋อของพี่เร็วกว่า
Plus Ultra เนี่ยคือมันบวก damage ไปด้วยแล้วก็ทำให้ cooldown มันอาจอาจจะลดลงแต่อาจจะลดลงน้อยกว่านิดหน่อยแต่ที่สำคัญคือมันเพิ่ม
อ๋อ
damage
อ๋อเพื่อเอาง่ายคือของของพี่ damage แรงกว่าหรือกากกว่าอ๋อของผมแรงแรงกว่า
ใช่ครับ เออแรงแรงกว่าครับ
อ๋อของผมแรงกว่าแต่ว่าของลี่เนี่ยจะเร็วกว่าถูกปะ
ใช่ครับ
คือแบบว่าเหมือนกับจะใช้
ใช่ใช่
skill รัวกว่าอะไรประมาณนี้นะครับเอาง่ายคือของ One for All ของผมเนี่ยคือมันจะช้ากว่านะครับแต่แรงนะครับแต่ว่าของลี่เนี่ยคือของเดกุจะเบานะครับแต่ว่าว่าเหมือนกับจะใช้ได้รัวกว่าอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะครับผมดูดูดิ
เบากว่ามันก็เบากว่าแค่นิดเดียวเอง
คืออ่ะเดี๋ยวเราลองมากด skill X พร้อมกันมาลี่มา ลองดูนะครับนี่คือผมกดรัวๆนะ คือแบบลี่มันจะเร็วเนี่ยดูคนดูดิโคตรรัว โคตรรัวนะ ดูผมยัง delay อยู่นะ คือมันจะช้ามากเลยละประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาเปล่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับเอาง่ายสรุปนะสำหรับตัวผมผมคิดว่าของเดกูเนี่ยมันดีกว่าเห็นเห็นเลยนะครับก็ดูจากการอา
โอ้ย โอ้
combo ได้เร็วกว่านะครับแต่ว่าของ One for All ผมเนี่ยมันจะช้ามากๆปล่อย skill ได้ช้ามากๆเลยนะทุกคนดูดิโคตรช้านะครับผมประมาณนั้นตอนแรกผมหรือว่ามันมันช้าด้วยหรือเปล่า มันคือการช้าด้วยหรือเปล่า หรือว่า
อืมก็อันอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเพราะเพราะว่ามันกดค้างไม่ได้
ใช่นะครับเพราะว่ามันน่าจะช้าด้วยแล้วก็แรงนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าเดกูดีกว่าถึงเดกูเนี่ยเบาใช่ไหมแต่ว่ามันใช้ได้รัวกว่ามันก็ต้องเร็วกว่านะครับประมาณนั้นนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาบอกกิจกรรมดีกว่าว่าต้องทำไงนะครับผมถึงจะได้
ครับ
สองพัน Robux นะครับก็หนึ่งเลยนะครับแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้ว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ด้วยนะครับผมจะแจกทั้งหมด สองพัน Robux นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ครบแปดร้อยไลค์กันด้วยนะครับถ้าไม่ถึงเนี่ยผมอาจจะไม่แจกก็ได้นะทุกคนนะครับก็กดได้ถึงกันด้วยนะครับก็ฝากช่องสองคนนี้ด้วยนะครับช่องเซฟแล้วก็ช่องลี่นะครับผมจะไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับฝากไปกดติดตามเขาด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าเป็นไงกันบ้างนะสำหรับถ้าว่าผมแบบว่าพูดสรุปไม่ค่อยเข้าใจก็ขออภัยกันด้วยนะครับเอาง่ายคือผมสรุปให้ฟังละกันนะครับถ้าใครอยากจะได้แบบว่า skill เร็วอะไรประมาณนี้ก็ใช้เดกูนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้แรงแล้วก็ช้าเนี่ยก็ใช้ของ One for All ธรรมดานั่นเองนะครับประมาณนี้นะ
ส่วนตัวเนี่ยคือที่หาง่ายกว่านี่คือจะเป็น One for All ปกตินะ
ใช่นะครับแต่ว่า อาเดกุนะจะหายากกว่าเพราะว่ามันต้องแลกค่า fame ค่าอะไรอีกใช่ไหมเวลอีกนะครับ
ใช่ครับคือเวลพันห้าค่า
ประมาณนั้น
fame ห้าหมื่นแล้วก็
ใช่
สุ่มหาอัตลักษณ์ที่มีชื่อว่าไร้อัตลักษณ์นะเวิร์กเลต
ใช่ไร้อัตลักษณ์ด้วยนะครับก็ยากนะนะครับผมก็ ซี เอฟ เนี่ยสุ่มไปเกือบเก้า เก้าล้านแล้วนะยังไม่ได้เลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม